Let's see my top twenty after preliminary competition Miss Grand Thailand twenty twenty-five มาค่ะ มาเคาะคนมง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Patty September อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปสำคัญ เพราะว่าหลังจากที่จบรอบ Preliminary Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบห้า กันแล้ว ก็ต้องถึงเวลาที่เราจะต้องมาเคาะ Top ยี่สิบ Top สิบเอ็ด แล้วก็ Top ห้า สุดท้ายก็ต้องเป็นคนมงใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าแพทจะต้องเคาะแบบไหนตอนนี้เครียดมากเลย เพราะว่ากลัวโพลจะผิด แต่ถึงผิดก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ซีเรียสเพราะแพทก็เชียร์น้องทุกคนเหมือนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะตรงใจของเพื่อนๆไหม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแพทจะจัดโพลแบบไหน ไปกันเลย เรามาเริ่มต้นที่ top ยี่สิบ top ยี่สิบ ก่อนนะคะ เริ่มต้นที่ภาคเหนือ spot แรกได้แก่มิสแกรนด์เชียงใหม่ น้องฟ้าบาร์บี้ค่ะ คนต่อไปมิสแกรนด์พิษณุโลก น้องใยไหมค่ะ คนต่อไปมิสแกรนด์แพร่ น้องชุติมา โสดาพัก น้องอามนะคะ และคนต่อไปมิสแกรนด์ลำปางค่ะ น้องหมอแจนของเรานี่เอง และคนสุดท้าย คนที่ห้าในภาคเหนือได้แก่มิสแกรนด์ลำพูน น้องโซแบมสุดสวยของเรานี่เองค่ะ ไปต่อกันที่ภาคกลางนะคะ คนที่จะเข้าคนแรกนั่นก็คือมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครค่ะ น้องคณาคณาพร พัฒนพันธ์ คนต่อไปมิสแกรนด์ปทุมธานีค่ะ คนที่สามมิสแกรนด์สิงห์บุรีค่ะ น้องกระเต็นนะคะ คนที่สี่มิสแกรนด์สระแก้ว น้องนัวเนียค่ะ และคนสุดท้ายคนที่ห้าจะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือมิสแกรนด์สระบุรี น้องเกรซ ธิตารีพงษ์ธรสาธรนั่นเองค่ะ มาถึง top ห้า จากภาคอีสานกันนะคะ คนแรกได้แก่มิสแกรนด์ศรีสะเกษ ชอบกันไหมล่ะคะ แพทชอบน้องมากเลย อันดับต่อไปค่ะเป็นของ มิสแกรนด์ อุดรธานีค่ะ น้องชบา มาแล้ว คนที่สามได้แก่ มิสแกรนด์ นครพนม น้องปอยเชอรินนะคะ คนที่สี่ได้แก่ มิสแกรนด์ กาฬสินธุ์ค่ะ และคนที่ห้าคนสุดท้ายของภาคอีสานได้แก่ มิสแกรนด์ ขอนแก่น น้องเชอเอมชยาธนุสสรทัศน์ มาต่อกันที่ top five ภาคสุดท้าย นั่นก็คือภาคใต้นะคะ มาเริ่มต้นกันที่คนแรกได้แก่ มิสแกรนด์ ชุมพร น้องนิวยอร์กมาแล้ว สวยขนาดนี้เป็นขวัญใจสงขลาไม่เข้าได้ยังไง และตามมาติดๆกับ มิสแกรนด์ สงขลา น้องมีนาเจ้าภาพนั่นเองค่ะ น้องสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปคนที่สามได้แก่ มิสแกรนด์ พัทลุงค่ะ น้องมิเชล มิเชลเบอร์แมน สวยสตาร์ดาราออร่าแบบนี้ต้องเข้าแน่นอนนะคะ อันดับที่สี่ มิสแกรนด์ ภูเก็ต ว้าว best seller ของเรานะคะ และคนสุดท้าย คนที่ห้าได้แก่ มิสแกรนด์ สุราษฎร์ธานีค่ะ น้องโมจิโต อันนี้ love มาก ต้องมา perform ในรอบชุดว่ายน้ำค่ะ มาถึง top สิบเอ็ด แล้วนะคะ คิดว่าโพลของแพทก็คงจะไม่ต่างกับเพื่อนๆมากนักนะคะ เริ่มต้นที่ตำแหน่งแรกนั่นคือ best seller นะคะ ก็คือ Miss Grand ภูเก็ต นะ ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะคะ กับตำแหน่งนี้ ไปต่อกันที่ สองคนจากทุกภาค ภาคแรกเริ่มต้นกันที่ภาคกลาง สองคนก็จะได้แก่ มิสแกรนด์ กรุงเทพมหานคร น้องคณามาเลยค่ะคนแรก และอีกคนหนึ่งนั่นก็คือ มิสแกรนด์ สระบุรีค่ะ น้องเกรซธิตารี พงธรสาธรนั่นเอง ไปต่อกันที่ภาคอีสานเลยนะคะ สองตำแหน่งนั่นก็คือตำแหน่งแรก มิสแกรนด์ กาฬสินธุ์ค่ะ และอีกที่หนึ่งก็เป็นของ มิสแกรนด์ อุดรธานี น้องชบาเข้ามาเลยค่ะ ต่อไปเป็นสองจังหวัดจากภาคเหนือ คนแรกได้แก่มิสแกรนด์ลำพูน ว้าว น้องโซแบมเข้ามาแล้วนะคะ และอีกคนหนึ่งจะขาดไม่ได้นั่นก็คือมิสแกรนด์ลำปาง น้องหมอแจน ขายเก่งขนาดนี้ต้องเข้ามาอยู่ในทีมแน่นอนค่ะ ไปต่อกันที่ภาคใต้นะคะ สองตำแหน่งใครจะได้เข้ามา คนแรกเป็นของมิสแกรนด์ชุมพร น้องนิวยกนะคะ และต่อไป ต้องให้คนนี้เลยค่ะ กับมิสแกรนด์พัทลุง น้องมิเชล มิเชล เบอร์แมน ต้องมาอยู่ในทีมนะคะ ก็จะได้มาคู่กับน้องกชเบลค่ะ นะคะ และยังเหลืออีกสองที่ คนที่ได้ Miss Popular Vote นั่นก็คือ Miss Grand ขอนแก่น น้อง เชอเอม ชยาธดุษสรทัศน์ และตำแหน่งสุดท้าย Boss Choice นั่นก็คือ Miss Grand แพร่ น้องอามชุติมาโสดาพักค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ top สิบเอ็ด ของแพทตรงใจทุกคนไหม เอาละค่ะ ไปต่อกันที่ top ห้า แล้วก็คนมงกันเลย แต่ก่อนอื่นจะขอไล่ตำแหน่ง Fifth Runner Up ก่อนนะคะ ว่าจะเป็นใครบ้าง ตำแหน่ง Fifth Runner Up หกที่ได้แก่ Miss Grand แพร่ ต่อไปนะคะเป็นของ Miss Grand กรุงเทพมหานครค่ะ รองอันดับห้าท่านต่อไป Miss Grand อุดรธานีค่ะ ท่านต่อไปได้แก่ Miss Grand กาฬสินธุ์ คนถัดมานะคะ Miss Grand ชุมพร และคนสุดท้ายของรองอันดับห้านั่นก็คือ Miss Grand พัทลุงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มรู้แล้วใช่ไหมคะว่า top ห้า มีใครบ้าง แพทขอไล่ตำแหน่งไปเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว รองอันดับสี่ นั่นก็คือ Miss Grand สระบุรีค่ะ ดีใจด้วยนะคะกับน้องเกรซธิตารีเจ้าจิ๋วได้รองอันดับสี่ไปแล้วนะคะ รองอันดับสามนั่นก็คือ Miss Grand ลำพูนค่ะ โซแบมของเราเอาสวยเข้าสู้นะคะ และต่อไปรองอันดับสองได้แก่มิสแกรนด์ลำปางน้องหมอแจนได้ตำแหน่งนี้ไปถือว่าสุดยอดเลยนะคะ มาค่ะ top two ของแพทนั่นก็คือมิสแกรนด์ขอนแก่นเชอเอมชยาธนุสสรทัศน์จับมือกับมิสแกรนด์ภูเก็ตน้องกชเบลสรันรัตน์เผือกพิพัฒน์และคนที่จะมงในใจของแพทนะคะ นั่นก็คือมิสแกรนด์ขอนแก่นมิสแกรนด์ขอนแก่นเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบห้าของแพทค่ะ และรองอันดับหนึ่ง First Runner Up ก็คือมิสแกรนด์ภูเก็ตน้องกชเบลสรันรัตน์เผือกพิพัฒน์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะโพลของแพทไม่ว่ากันนะ เพราะว่าทั้งน้องกชเบลและน้องเชอเอมนะคะ ถือว่าเป็นคนที่เก่ง บางโพลอาจจะเป็นน้องกชเบลมง แต่แพทนี่แต่ว่าโพลของแพทแพทขอให้เป็นน้องเชอเอมมงละกันนะคะ ดูองค์รวมเนาะ เอาละค่ะ แพทอยากจะติดตามดูโพลของคนอื่นเหมือนกันนะคะ เอาอย่างนี้โพลนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากช่อง Patty September นะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามวัน final นะคะ วันเสาร์นี้ว่าใครจะเป็นคนมงตัวจริง แล้วก็เป็น top ยี่สิบ top สิบเอ็ด ตัวจริงนะคะ ในวัน final ฝากติดตามแล้วก็ support น้องๆต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปโหวตด้วยนะคะ เอาละค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปแบบไหนหรือคอนเทนต์อะไร ฝากติดตามช่อง Patty September ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย